สวัสดีกันด้วยนะครับ ใครต้องการเบส 18 นิ้ว สูตรดั้งเดิมนะครับ สูตรโบราณนะครับ ตัวนี้มีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับผม สูตรนี้ก็เป็น 18 นะครับ ตัวนี้เป็น 18 ออเดอร์ 6 นะครับ ใครสนใจนะครับ ตัวนี้ใบละ 3,500 ไม้อัดภูเขานะครับ ผมไปดูหลายๆ ที่นะ บางที่เขาก็ขายใบละ 2,300 2,400 BV Turbo เขาขายกันได้ยังไงนะครับ นี่ก็ยังงงนะว่าเขาใช้ไม้อะไรทำ หรือว่าเป็นไม้ภูเขา เขาบอกว่าไม้อัดภูเขาโดนน้ำโดนอะไรได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามาดูยอดที่ผมทำขึ้นมาแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆ อ่ะ มันตกอยู่ที่ใบละ 3,500 นี่ถือว่าเราได้กำไรที่ไม่ได้เยอะนะครับผม ไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็สีอะมิโนอย่างดี ไม้อัด 20 มิลนะครับ ตัวนี้ใครต้องการนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้สูตรดั้งเดิมนะครับผม เป็นเจ้าตัว 18 ออเดอร์ 6 นะครับผม นี่เลยนะครับผม ก็จะได้ตะแกรงติดฟิลเตอร์ลายสวยๆ แบบนี้ไปเลย ไม่ไหวนะครับ ผมว่าจะยกคว่ำหน้าขึ้นมานะครับ นี่เลยนะครับผม ใบละ 3,500 บาท ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ตัวนี้สวยงามนะครับ สีอะมิโนอย่างดีเลยนะครับผม นี่ด้านบนก็จะมีหลุมอย่างนี้นะครับ ไม่มีเบ้านะครับ ตัวนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะครับ ตัวนี้ถ้าถามถึงเรื่องเสียงว่าเราจะได้โทนเสียงแบบไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ นุ่มลอย มันไกลนะครับ ตัวนี้เดินทางได้ไกลมากเลยนะ 18 เนี่ยนะครับผม ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหว ผมอัดคลิปแล้ว จะรีบแพ็คส่งลูกค้านะครับผม สองใบนี้ Lalamove มารับนะครับผม งานขนส่งผมยังงงอยู่ว่าไม่มีเลย เดี๋ยวนี้เขาแบบว่าชอบกันส่งด่วน Lalamove อะไรพวกนี้แล้วเหรอ ผมยังงงนะครับ ก็มีแต่ Lalamove มารับนะครับ นี่ก็เป็น Lalamove นะครับ นี่เห็นไหม ตู้เปล่า 35 นะครับผม แถมสายไปให้นะครับผม แท็บสวยๆ แบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยสายตัวนี้เป็นสายทองแดงล้วนนะครับ ไม่ใช่สายที่แบบว่าตะกั่วย้อมทองนะครับ ตัวนี้ผมอยากจะแนะนำมาก ถ้าเป็นสายที่แบบว่าทองแดงล้วนนะครับ มันจะนำเสียงได้ดีนะครับ ดอกเราก็จะทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับผม นี่ก็ยิงใยซับใยนะครับ ตัวนี้นุ่มลอยนะครับ เดินทางได้สามสี่หมู่บ้านน่ะ ผมบอกไว้เลยตรงนี้นะครับผม ถ้าที่ไหนบอกว่าที่นี่เป็นที่สองนะครับ เบส 18 นิ้วตัวนี้บอกว่าเป็นที่สองนะครับ ก็คงไม่มีใครเป็นที่หนึ่งนะครับผม ผมก็ไม่น้อยหน้านะครับ อัดได้นะครับ ตัวนี้ต้องเป็นดอกโครงปั๊ม ไม่ใช่ดอกโครงปั๊ม ดอกคนหล่อนะครับผม ตัวนี้เป็นดอกโครงหล่อนะครับ ก็แล้วแต่ที่เราจะใส่นะครับผม บางที่ก็ไปดูมาหลายที่ก็ไม่อยากจะพูดก็หรอกนะ บางที่ก็โฆษณาเกินจริง แค่ดอกโครงปั๊มบอกว่า อุ้ย เบสหนักแน่น มันจะไปแน่นยังไงแค่โครงปั๊มนะครับ พี่ๆน้องๆก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและการดูว่าเราจะซื้อของนี้ ถ้าเราใส่โครงปั๊ม โครงปั๊มเนี่ยนะครับ ก็คือวัตต์ไม่เยอะนะครับ ไว้ก็อาจจะไม่ได้เยอะ บางทีก็อาจจะเป็นไว้ 2 ไว้ 3 ไว้ 2.5 อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับผม ถ้าโครงปั๊มมันจะเป็นไว้ 3 ไว้ที่แบบไว้ 4 ไว้ 5 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โครงปั๊ม <laughs> โครงหล่อนะครับผมถ้าเป็นโครงหล่อก็จะเป็นไว้อย่างที่ผมบอกไปนั่นเลยครับผม นะครับ ของดีนะครับ มีราคามันต้องแพงนะครับ ไม่ใช่ว่าของดีแล้วก็จะถูก อะไรอย่างนี้นะครับ พี่ๆน้องๆก็ต้องคิดดูให้ดีว่าเราจะซื้อ นะครับ ผมจะซื้อของจากร้านไหนก็ต้องเช็คเครดิตว่ามันโอเคไหมอย่างนี้ไปแบบเปรียบเทียบร้านอย่าไปเปรียบเทียบร้านนะครับ ผมถ้าสมมุติว่า รถเหมือนกันนะครับ ตู้เหมือนกันแต่ราคาไม่เหมือนกันบางที่นะครับ ก็ต้องเข้าใจว่าหนึ่งคุณภาพของ ไม้ที่เขาใช้ทำหรือว่าสีที่เขาใช้ทำมันเป็นสียี่ห้ออะไรมันเป็นของดีไหมอะไร อย่างนี้นะครับ เราต้องดูตรงนี้ภาพรวม บางที่ขายไว้ราคาถูกๆเขาขายกันได้ยังไงนะครับ มาตัดราคาเราเรายิ่งขายแพงกว่าเขา ทำไมเราถึงยังขายได้ทุกวันนะครับ ก็เพราะว่าหนึ่งคุณภาพนะครับผม หนึ่งนี่คือคุณภาพนะครับได้ไปแล้วก็เสียงดีไม้อัดนะครับ ตัวนี้ดอกโครงหล่ออัดลงไปนะครับ ยังไม่กระพือเลยนะครับ เนี่ยไม่กระพือนะครับ ตัวนี้ไม่กระพือเลยนะครับ เป็นไม้อัดอย่างดีนะครับพี่ๆน้องอะประมาณนี้นะครับ ใครต้องการใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบไม่ใช่เทอร์โบ <laughs> โอ้ยหลงตลอด 18 ออเดอร์ 6 นะครับพี่ๆน้องๆอะประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ใบละ 3,500นะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ค่าจัดส่งประมาณ 250ถึง300 ประมาณนี้นะครับผม ค่าจัดส่งนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าขึ้นหรือยังนะครับ น่าจะ 300ถึง350 มั้ง ตอนนี้ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะเขตนี้ประมาณนี้ครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้ากันนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กด love ล้อเล่นนะครับผม